จะเป็นยังไงเมื่อผมเล่นสงครามแคนกับลูกแคน ที่ไม่ได้เล่นกันมาแล้ว เป็นอาทิตย์ แล้วพวกเราเพิ่งมาหัดรันกันอีกรอบหนึ่ง เพิ่งกลับมารันครับ และเกมนี้เจอสาขาสองด้วย สาขาหนึ่งชนกับสาขาสองหรือเปล่า ไปดูที่ตัวเกมกันเลยครับ เกมนี้จะมีซองซิ่งห้าหก ซองซิ่งศูนย์สามด้วย เหลือกันแค่สามคนแล้วที่เหลือน้องๆนอนไปหมดแล้ว ทิ้งกันได้ลงคอครับ ตอนนี้แคนก็ยังเปิด รับเทสให้และลีก คอมเมนต์ ว่าอยากเข้าแคนไว้ได้เลย หรือถ้าใครอยากจะเจออยากจะชนก็บอกได้นะครับ พร้อมเสมอ ถ้าจะดงจะเดินมาทักมาเลยนะ เกมนี้ขออนุญาตวิ่งฟาร์มหาปืนให้ไวเลย เพราะเกมเนี้ยพี่จะไปเฉิดฉายว่ะ เพราะว่าของแท้เขาไม่พูดเยอะมันจะเจ็บคอ แม่งได้ปืนที่คู่ควรน่ะ ซึ่ง เราฝึกเล่นลีกมาแล้วหลายรอบแล้วแม่งแบบ ปืนเนี้ยแม่งใช่เลยอ่ะ แม่งเอ้ย ใครมันจะไปชนะแข่งกูได้วะ อย่างนี้เกมนี้ก็รู้แล้วว่าที่หนึ่ง ซึ่งเห็นตัวไกลๆแวบๆแล้วแม่งโดนกูแน่ เพราะกูมีวูดแพคเกอร์กับ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ จังหวะนี้กูกระโดดสปริงรอแม่งเพลี้ยเพลี้ยแม่งเลย ไม่หวั่น เจออีกตัวหนึ่งได้วอลไวกูอะ มึงรอแป๊บ มึงรอกูเพลี้ยเพลี้ยไหม ไม่โดน อืมเดี๋ยว เพลี้ยไม่โดน ชิบหายแล้ว งานงอกกูแล้ว งานงอกไอ้วอลไวกูเรียกน้องกูมาด่วน ให้น้องกูมาเติมด่วนไม่งั้นกูแย่ กูพูดแค่นี้ถ้าน้องกูไม่มาเติมกูแย่แน่ กูแย่แน่ ต้องรีบเพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยลงหนึ่งเพลี้ยกูชิบหายแล้วเติมเติมเติมด่วน ทางไอ้วอลซูพี่ด้วยน้องชุบกูชุบกูสวยดีดีดี ดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าจะไหวกับพี่สักตัวน้อง คือพี่แม่งเก่งแม่งช่ำอ่ะ แม่งไม่มีใครไหวจริงๆเว้ย ขออนุญาตไล่เดินฟาร์มไล่หาของแป๊บ ขอตึงๆกว่านี้หน่อยแม่ง ยังไม่ครึ่งนะแข้งเลย ขอตึงๆกว่านี้หน่อยนะจ๊ะ แค่ไหนที่คิดว่าโหดอะมาวิ่งมาชนหน่อย ชิบหายแล้วงานงอกแล้วไอ้ห้าหกมันไปทำอะไรตรงโน้นวะ กูว่ากูต้องรีบวิ่งไปช่วยมันแล้วไม่งั้นแม่งแย่แน่กูดูทรงแล้วไม่น่ารอด ถ้าไม่มีพี่ชายคนนี้ช่วยแม่งโดน จังหวะนี้ขออนุญาตฉีกขวายาวเลย วิ่งยาวๆเลย ขออนุญาตวิ่งแค่ขวายาวเลยเพราะว่ากูดูทรงแล้ว สองสี่ห้าหกไม่น่าจะรอดว่ะ มึงทำน้องกูเหรอ มึงเตรียมตัวรับแรงกระแทก ถ้ามีกูอยู่น้องกูไม่โดน แค่นั้นแหละ ได้ยินเสียงเท้าบนบ้านไกลๆ แม่งโดนกูพวกนี้แหละ ล่วงหนึ่ง แม่งเตรียมตัวล่วงตัวในทางขวามือน้องแม่งทำน้องกูมึงโดนแน่ไอ้ห่า ไม่ยอมให้น้องกูโดน เปรี้ย ไม่โดนไอ้วะ เปรี้ย เปรี้ย แม่ง แม่งเปรี้ย ลงมาแล้ว ไว ไว กูรีบชุบน้องกูด่วน ดูทรงแล้วก็ไม่มีใครไหวกับกูสักตัว เพราะว่ากูเก่งไง เฮ้ย ไอ้ชานิ้งมายังไงของมึงเนี่ยไส้ขาวไอ้ห่า ชิบหายแล้วงานงอกกูแล้ว เจอไส้ขาวอะไรแม่งตึงมือ ดาวคู่ดูขี้ ไอ้ศูนย์สามเติม เติม เติมด่วน เติมด่วน เติม เติม ชุบกู ชุบกู ไว ไวกว่านี้ ไวกว่านี้ อืม กูว่ากูเละ กูว่ากูโดน ไอ้ห้าหกมึงไปไหนของมึง กูลงไปแล้ว ขอโทษ กูลงไปแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วงาน
Still on cooldown. I'll reclaim what was taken from our people.
น้องกูชุบมาให้กูแก้ตัวสักทีแม่งเอ้ยแม่งทำกูเจ็บนะเดี๋ยวมึงก็เจอรอกูท้ายเกม ขออนุญาตมาฟาร์มแป๊บเดี๋ยวแม่งรู้เรื่อง จังหวะนี้กูขออนุญาตเดินฟาร์มไล่หาปืนก่อนเลยแม่งกูแย่นี่ชิบหายแม่งตึงมือชิบหายเลย งานงอกหมดแล้ว แล้วลูกแคนกูแตกไปหรือยังมันอะสาขาสองอะเมื่อไหร่กูจะได้เจอมันเนี่ย โดนยิงร่วงไปแล้วบ้างชิบหาย นัดกันแล้วว่ากูกูจะอ้อมไปเล่นพีพวกมึงไม่รอดแน่ เดี๋ยวไปเจอที่พีแล้วโอ้ยชิบหายแล้วตกชิบหายแล้วงานงอกงานงอก ขออนุญาตไล่เดินเลยไล่เดินเลย หาตัวเลยกูไม่หวั่นเลยละ เสร็จตรงนี้กูจะเล่นไปอ้อมไปเล่นพีกละ แม่งทำกูเจ็บนะ ยังไงเกมนี้ก็การันตีแล้วว่ากูได้ที่หนึ่ง กูมืออาชีพ กูให้น้องๆเอาอันนั้นกันเลยคลังแสงเดี๋ยวกูจะเป็นตัวโคบให้ ตัวโคบที่ดี ต้องซองซิ่งศูนย์หนึ่ง หัวแคลนที่ดี
Zipline here.
Capturing the target arsenal.
ชิบหายแล้วแม่งมาแล้วโอ้ย แล้วแม่ง มาแล้วกูจะยิงโดนไหมเนี่ยชิบหายแล้ว กูจะพลาดไหมเนี่ยไอ้เนี่ยกูเป็นตัวโคบนะเว้ยมึงเกรงใจหน่อยโอ้โหไม่โดนสักนัดไม่โดนสักนัดชิบหายแล้ว น้องๆกูโอ้โหโดนโถมแล้ว ตัวโคบเนี่ยที่ดีตัวโคบที่ดีต้องหัวแคนชิบหายล่วงหนึ่งชิบหายแล้วงานงอกแล้ว งานงอกแล้ว แข่งกูล่วงนะชิบหายแล้ว สู้ๆน้องอย่าล่วงหมดพี่ตัวช่วยโอ้โหชิบหายแล้วกูวิ่งฉีกเข้าซ้ายเลยอยู่ไม่ได้แล้วฉีกเข้าซ้ายด่วนอยู่ไม่ได้อยู่ไปโดน กูรีบวิ่งตักเข้ากลางมาชุบพี่เลยกูวิ่งไม่สนใจใครทั้งนั้นชุบอย่างเดียวแต่วันนี้กูต้องชุบเท่านั้น กูไม่สนใจใครจะยิงก็ยิงกูไม่สนใจใครทั้งนั้น ชิบหายแล้ว อยู่ต่อไม่ได้อยู่ต่อกูเละอยู่ต่อกูเละอยู่ต่อไม่ได้ ยิงตัวทางขวามือช่างมันช่างมันนิดหน่อยไปผ่านกูต้องมาชุบน้องๆความหวังของหมู่บ้าน กูวิ่งมาแล้วกูรีบวิ่งด่วนวิ่งด่วนอุ้ย กูเจอตัวโง่กูเจอตัวโง่กูเจอตัวโง่มึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยมึงโดนนี่ โง่จ้ะตัวฟรีตัวฟรีชุบก่อน ช่างมัน ตัวอื่นช่างมันกูชุบก่อนอือหือกูเปิดล่าด้วยกูห้าวไงกูห้าวไง หาแล้วกูรีบหา เอ็ม ห้าเก้าศูนย์เลย เจอแล้วเจอแล้วเจอปืนโปรดกูแล้ว กูการันตีแล้วเกมนี้ที่หนึ่งแน่นอน กูเจอตัวละกูขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกัน สามสอง สามต่อสอง ใครมันจะไหวแข่งกู เกมนี้มันการันตีแล้วว่าที่หนึ่งเว้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วล่วงหนึ่ง ชิบหายก็รู้ว่าตัวนั้นร่วงเพี้ยโอ้โหเพี้ยไม่โดนเลยเพี้ยไม่โดนเลยชิบหายแล้วเฮ้ยเติมด่วนเติมด่วนตัวเดียวเองเนาะตัวเดียว ตัวเดียว เอาดิเอาดิโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโนเนียโนเนีย โนเนีย เรียบร้อยครับที่หนึ่งใครอยากจะเข้าแคนหรือว่าอะไรเมนไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ รับเทลิกและให้พร้อมเสมอถ้าเธอต้องการครับ ไม่มีใครเอาลงวะของจริง